จับมือฉันไว้ ฉันจะพาเธอไป สู่จุดหมาย อย่างที่ใจเราหวัง อาจจะล้มท้อในบางที ยังมีฉันยืนเคียงข้าง ร่วมเดินทาง ไปให้ถึงฝั่งฝัน การเดินทางของเราอีกไกล เหนื่อยเพียงใด เราต้องไปให้ถึง จะจับมือไม่ทิ้งกัน รวมหัวใจเป็นหนึ่ง จะไปให้ถึง ฝันที่เราต้องการ อย่าทิ้งความฝัน อย่าทิ้งฉันไป เหนื่อยเพียงใด เราต้องทำให้ได้ อย่าทิ้งความฝัน อย่าปล่อยให้ฉันต้องเดียวดายจับมือฉันไว้ ก้าวเดินไปด้วยกัน การเดินทางที่มีจุดหมาย อาจโชคร้าย ไปไม่ถึงฝั่งฝัน แต่เรานั้นจะมั่นคง จับมือกันไว้ให้มั่น ไม่ทิ้งกัน แม้ฝันจะพังทลาย อย่าทิ้งความฝัน อย่าทิ้งฉันไป เหนื่อยเพียงใด เราต้องทำให้ได้ อย่าทิ้งความฝัน อย่าปล่อยให้ฉันต้องเดียวดายจับมือฉันไว้ ก้าวเดินไปด้วยกัน จับมือฉันไว้ ก้าวเดินไปคู่กัน